มันเอาจีโนมของโคโรนาไวรัสเนี่ย ไป compare กับ HIV 1 คือ HIV ที่เกิดที่ลิง แล้วมันก็บอกว่ามันมีส่วนเหมือนมันก็บอกว่าเฮ้ยไอเนี่ย มันเป็น bioweapon หรือเปล่า ใครไปตัดต่อมาใส่หรือเปล่า ในที่นี้นะฮะ ข้อมูลที่นำเสนอเนี่ยไม่ได้ผิดเลยแต่คนเอาไปขยายต่อเนี่ยเป็น fake news ออกมาเต็มไปหมดเลย ปรากฏว่าไอ้คนตีพิมพ์เนี่ยเป็นคนอินโดนีเซีย พอตีพิมพ์ไปปรากฏว่าเนี่ย citation เนี่ยพรุบเลย เอาไปอ้างอิง ข้อมูลที่ตีพิมพ์ได้แหละและยิ่งวันนี้ ผมให้อาจารย์ดูเร็วๆเนี่ยนะฮะว่ามันกลับยังไงนะฮะ วันนี้ คนที่จะตีพิมพ์เนี่ยกลายเป็นคนเสียเงิน คนอ่านไม่ต้องเสียเงิน เมื่อก่อน เป็นหนังสือเป็นเล่มๆใช่ไหมฮะพิมพ์เสร็จมาเป็นวารสาร ต้องซื้อวารสารเนี่ยเสียเงิน มันกลับข้างนะ มันกลับข้างนะผมดูเร็วๆนะฮะว่า ตรงเนี้ย นะฮะ เมื่อโมเดลมันเปลี่ยนเนี่ย นะฮะอย่างสมมุติว่า เดี๋ยวนี้นะฮะผมบอกว่าฮินดาวี นะฮินดาวีนั้นเนี่ย มันเป็น เนี่ย สัญญาเนี่ยนะฮะ Open Access มันสร้าง journal อ่ะสร้าง publish เนี่ยวารสารเนี่ย หลายพันวารสารแข่งกับ Elsevier ซึ่งเดิมทีเดียวเนี่ย Elsevier เนี่ยเป็นแบบปิด มันบอกมันจะทำแบบเปิดเรียกว่า Open Access การศึกษานี่มันเป็น Open อาจารย์ช่วยคิดก่อนนะฮะว่าความรู้นี่มัน Open มันก็บอกว่าใครอยากจะตีพิมพ์มาตีพิมพ์เลย มาตีพิมพ์เลยในที่นี้เนี่ยนะฮะมันก็สร้างวารสารเนี่ยครบทุกด้านเลยมันมีรีวิวให้มีอะไรต่างๆให้มันพยายามทำมาตรฐานต่างเนี่ยแข่งแป๊บเดียวเองเนี่ยมันมีหลายพัน journal หลายพัน journal นะฮะมีคุณภาพตั้งแต่ดีไม่ดีอะไรต่างตอนนี้เลยกลายเป็นว่าวารสารที่อยู่ใน Open Access เนี่ยเดี๋ยวนี้ตีพิมพ์ง่ายมากเลย Open Access นะฮะแต่ Impact มันต่ำแค่นั้นเอง เพราะนั้นนะฮะเพราะมันกลับด้านมันกลับด้านให้เราเนี่ย จ่ายเงินให้ใครอยากตีพิมพ์ต้องจ่ายเงินให้เขานะฮะ วันนี้คือกลายเป็นว่าไอ้คนทำวิจัยต้องจ่ายเงิน เพื่อที่อยากเผยแพร่ผลงาน เพราะนั้นผมจะหาวารสารอะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีไอ้อย่างเงี้ยเยอะแยะเลย แต่มันพลิกด้านคนละด้านที่ผมบอกว่าวิธีคิดมันคิดกลับด้าน การศึกษาเราเนี่ยเราก็ต้องคิดกลับด้านอย่างที่เขาพยายามพูดบอกว่าให้เด็กไปเรียนเองที่บ้าน แต่มาทำการบ้านที่โรงเรียน ไม่มีการบ้านแต่เป็นไงครับ ไปเรียนเองที่บ้าน แต่มาที่นี่มาสร้าง skill เพราะนั้น เดิมทีเดียวเราให้ความรู้เนี่ยอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมตอนนี้ความรู้เนี่ยคุณลงไปหาเองที่บ้าน knowledge ที่ผมอยู่บนก้อนเมฆอยู่บนคลาวด์ แต่ที่โรงเรียนเนี่ยจะสร้างสมรรถนะ skill หรือสร้างความสามารถนะฮะ เพราะนั้นเห็นไหมว่าเนี่ยมันเป็นวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง คิดอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วไอ้วิธีการคิดแบบเนี้ย การคิดแบบนี้นะฮะมันใช้กับเราได้ ใช้เราได้นะฮะผมให้ดูว่า วันนี้ ให้เห็นนะฮะว่าฮินาวีเนี่ย ออฟฟิศใหญ่มันอยู่ที่ไหนไหมฮะ ไคโร อียิปต์ นะฮะไม่ใช่ของตะวันตกเลย ไม่ใช่ตะวันตกเลยแต่มันเป็นสำนักพิมพ์ที่มหึมาเลยตอนนี้ มือมาเลยนะฮะมีทุกสาขาเลย หลายพัน journal แล้วก็ออกแบบ เร็วมาก แบบเร็วมากในที่นี้เนี่ยนะฮะ เพราะนั้น มันก็รู้ว่าประเทศด้อยพัฒนากำลังพัฒนามาเข้าแต่ paper กัน ใช่ไหมฮะมันก็เลยหาเวทีให้เพราะมันจะเก็บเงินค่าตีพิมพ์ นะฮะเพราะนั้นนี้คือสิ่งที่สำคัญสิ่งสำคัญนะฮะที่เราอยากจะให้ดูนะฮะ ให้ดูนะถ้ามัวมัวเขาอย่างเงี้ยผมให้ดูอาจารย์ยงนะฮะ อาจารย์ยงเนี่ยณวันนี้เนี่ย แก H index เนี่ยเท่าไหร่ฮะ63 63นี่เยอะไหมฮะ H index คืออะไรฮะ H index 63น่าจะเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศอ่ะ น่าจะ1 2 3อ่ะ3นะฮะ citation หมื่น บอกว่าจุฬาเลยต้องเก็บเอาไว้เพราะว่า คนเดียวเนี่ย citation 18,000 กว่า 18,000 กว่านะฮะ เพราะนั้นไอเนี่ยมันคือ ประเทศอย่างประเทศเราเนี่ยเรายังให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ เรื่องพวกนี้นะฮะเพราะฉะนั้น ทางออกมันก็เลยมาทางด้านนี้ มาดูนะว่าในการที่เมื่อกี้นี้ผมพูดไปแล้วนะฮะว่ากระบวนการ Active เนี่ย มันต้อง personalize วันนี้ ถ้าเราไปซื้อเสื้อผ้า Uniqlo Uniqlo เนี่ยมันเป็น mass production mass production คือการศึกษาเราเนี่ยมันเป็น mass production เอามาทีละ batch รับมาทีละปีเป็นก้อนๆก้อนๆแล้วก็พยายามที่จะผลิตให้มันเหมือนกันออกไปเหมือนกำลังจะสร้างน็อตตะปู ให้ทุกตัวเหมือนกันแล้วเราก็บอกว่าเอามคอมา ทำให้มันหน้าตาเหมือนกัน ซึ่งจริงมันไม่ใช่ เรานึกดูนะฮะว่าวันนี้มันก็เลยมีโซโซ ZO ZO ลองเข้าเว็บดูก็ได้โซโซซูท โซโซคืออะไรฮะ มันจะ personalize ถ้าผมจะซื้อ Uniqlo เนี่ย ผมก็ สั่งบนเว็บก็ได้ต้องบอกไซส์เขาว่าเอาไซส์ L XL ไซส์ M ไซส์ S S S 2ตัว3ตัวอะไรก็ว่าไป แต่มันผลิตมันก็ผลิตตามนั้นอะ ถูกไหมฮะ เราก็ต้องไป matching กับไซส์เองเพราะมันเป็น mass production โซโซเนี่ย มันใช้ ให้เราสมัคร member ก่อน พอสมัคร member เนี่ยมันจะส่งเสื้อผ้ามาให้เราหนึ่งชุด ฟรีมันแต่เราไปใส่ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเสื้อรัดรูปพอดี พอรัดรูปพอดีเนี่ยในนั้นมันมีจุด ให้มือถือเนี่ยถ่ายตัวเรา จุดเนี่ย พอถ่ายรอบตัวเนี่ยนะฮะส่งสมัครสมาชิกก็ถ่ายรูปส่งไป มันจะวัดตัวเรา เห็นไหมฮะมันมีระบบวัดตัวเราเพราะมันมีจุด อยู่บนเสื้อ เพราะฉะนั้นอย่างนั้นเราสั่งได้เลยไม่ต้องบอกไซส์ มันจะ customize มาให้พอดีไซส์เรา เห็นไหมฮะถ้าสั่งกางเกงรับรองได้ว่าใส่ได้พอดี นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คือการศึกษานั้นเนี่ยมาต้องมาสร้างการเรียนรู้เนี่ยแบบ active ยังไง พอดูเร็วๆเร็วๆนิดหนึ่งนะฮะว่า พอมันมี issue แบบนี้ผมถามว่า เราจะ apply เหตุการณ์ที่น่าสนใจที่คนทั่วๆไปสนใจลูกศิษย์เราก็ควรจะสนใจมาทำการ apply กับวิชาเราได้ยังไงบ้าง ได้ไหมฮะ สมมุติเราสอน business เนี่ยถามว่า ไอ้หน้าตาอย่างเงี้ยมันมาเกี่ยวกับ business เราไหม ถ้าเราสอนวิชาหนึ่งมันจะเกี่ยวไหมในลักษณะนี้ ผมก็ทำให้ดูเร็วๆนะฮะวันนี้คือทำให้ดูเร็วๆในลักษณะนี้นะฮะว่า เนี่ย มันมีรหัสชีวิต สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีรหัสชีวิต ที่เราเรียกว่า DNA ถอด RNA ออกมา DNA ออกมามันก็ บอกว่าในเซลล์มันเนี่ย มีโปรตีนชนิดหนึ่งเอาโปรตีนมาขึงดู ในระดับโมเลกุลมันจับตัวกันยังไง พอจับตัวกันยังไงเนี่ยมันก็รู้ รหัสชีวิตตัวนี้ จีนเนี่ย เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีจีนดีแล้วทุกอย่างเนี่ยจีนดีจีนตอนนี้คุมท่าทางจะอยู่แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยจะนั่งหัวเราะ ที่ผมบอกว่านั่งหัวเราะไอ้คนข้างนอกละเพราะว่า นะฮะ ที่สำคัญคือถ้าเราศึกษาดีๆเนี่ย เริ่มต้นเนี่ย ไอ้ตัวหน้าตาไวรัสเนี่ยมันมีสตังค์ คืออะไรฮะมันขึ้นเครื่องมา เห็นไหมว่ามันติดไปทั่วโลกเนี่ยมันนั่งเครื่องบินมาหมดเลย นะฮะ แต่อีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยสตังค์มันจะหมด พอมันหมดเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ มันจะเดินเท้าเข้ามา นึกออกใช่ไหมฮะ ทำไมมันเดินเท้าเข้ามาฮะ เพราะมันไม่มีสตังค์ แล้วมันเดินเท้าเข้ามาเนี่ยไอ้ตอนที่ไม่มีสตังค์เนี่ยน่ากลัว เพราะว่าคุมมันไม่ได้ แล้วในที่สุดก็คุมมันไม่ได้ ใช่ไหมฮะเราคิดว่าอย่างนั้นไหมฮะ คุมมันไม่ได้ คำถามว่าเฮ้ย ถ้าเราเรียนแบบให้เด็กนักเรียนคิด นักเรียนคิดนะฮะ ให้เรียนคิดเนี่ย มันมีตัวอย่างให้เรียนเยอะแยะเลย ตัวอย่างให้เรียนเยอะแยะเลยนะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ย2009เนี่ยชีวิตตอนนั้นเรายังอยู่ผมก็อยู่ผมจัดค่ายเด็กแบบเดือนเมษาเนี่ยมันเริ่มเข้ามาเมืองไทย เขาเรียกว่าสวายฟลู หรือหวัดหมู2009นะฮะแบบเดียวกันเนี่ยเป็นปอดบวมแล้วก็ตายแต่เด็กจะตายเยอะ นะฮะคนไทยตายไป200กว่าคนปีเดียว ในที่นี้เนี่ยนะฮะ ถามบอกว่า ทำไม วันนี้เมื่อก่อนนี้มันระบาดที่เม็กซิโกนะฮะมันไกลจากบ้านเรามาก แล้วมันก็ไปแพร่ในอเมริกาวันนี้ปัญหาใหญ่คือไอ้ประเทศตะวันตกเนี่ยมันคุมคนไม่ได้หรอก อยู่ๆมันเหมือนจีนไหมบอกห้ามออกนอกบ้านเนี่ยมันทำได้ไหม จีนบอกว่าเคอร์ฟิวมันทั้งเมืองเลย นะฮะคุณต้องอยู่แต่ในบ้าน เป็นเวลาไม่น้อยกว่าเท่านั้นนี้วันเพื่อมันจะหยุดต่างๆ ถ้าเป็นก็เป็นอย่างนี้คนที่ป่วยที่จะมาโรงพยาบาล คนไม่ป่วยให้คุณอยู่บ้าน หยุดกิจกรรมทั้งหมดเลยในที่นี้ทั้งเมืองทั้งจังหวัด ถามว่า ถ้าเป็นอเมริกามันทำได้ไหม วันนี้ญี่ปุ่นมันก็ทำไม่ได้ ไม่ได้นะฮะเพราะ มันไม่สามารถที่จะ dictate ในบางเรื่องได้ แล้วมันจะไม่มีวันคุมได้เพราะว่า2009เป็นตัวอย่าง ถามว่ามันจะคุมเครื่องบินแบบนี้ไหมณวันนี้ตะวันตกเนี่ยมันคุมหมดไม่ให้เครื่องบินบินไปบินมานะฮะมันก็บอกว่ามันโดดเดี่ยวเลยตอนนี้โดดเดี่ยวจีนบอกไม่เป็นไร เราลองศึกษาดูก่อนนะฮะศึกษาดูในนี้ จีนเนี่ยมันรู้วันที่31มกราไอ้ธันวา วันที่7มกราเนี่ยมันถอดรหัสจีโนมตัวนี้ออกมาแล้ว แต่อเมริกานั้นเนี่ย มันเริ่มรู้เนี่ย ตั้งแต่แถวเนี้ยแต่กว่ามันจะถอดรหัสได้เนี่ย 3-4 เดือน ตอน2009นะฮะเทคโนโลยีมันตอนนี้มันต้องบอกว่านี้มันดีกว่าเยอะ เพราะมันเวลาผ่านมา10 ปีอะ เสร็จแล้วแป๊บเดียวมันก็กระจายไปทั่วโลกเลยเดี๋ยวนี้มันก็ยังอยู่คือ นะฮะอะไรฮะ หวัดใหญ่สายพันธุ์ A H1N1 ก็คือ swine flu เดี๋ยวนี้บางโรงเรียนก็ติดทีก็พันทั้งเรียนเลย แต่มันมีวัคซีนอยู่ ที่บอกว่าวัคซีน